สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเก่งขอนแก่นนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน นะครับ วันนี้วันจันทร์วันหยุด วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2566กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีงานเลี่ยมเข้ามาครับเพิ่งไปรับมา นี่คือเพชรกับเนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงนะครับ รุ่นนี้คือ rare item สวยงามเลยนะครับผม จัดสร้างเพียงแค่เนื้อนี้นะครับ499นี่ครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของเก่งขอนแก่นนะครับ นี่คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉน จะมีเหรียญพญานาคเข้ามาด้วยนี่สายโชคลาภสายมูนะครับเหรียญนี้สวยมากครับติดลุงเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดง เลี่ยมไว้แล้วพร้อมนะครับนี่ครับออกลุงลุงม่วงม่วงเดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ สำหรับท่านที่ อยากบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสามารถชำระ ด้วยวิธีการโอน หรือให้เราทำบริการเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ปลายทางมีค่าบริการเพิ่ม50 บาทนะครับท่านสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นี้ เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ นี่นะครับ ท่านสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้คือ ID Line <coughs> สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับทั้งเบอร์โทรและ ID สำหรับท่านที่ไม่เก่งโซเชียลโทรเอาครับนี่ครับบันทึกไว้ ส่วนการ บูชากับทางเรา มีขั้นตอนอะไรไหมไม่มีมากครับแค่ท่านบอกชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ นะครับกับรุ่นที่ท่านอยากบูชาเท่านั้นเองนะครับ บางท่านอยากจะบูชานะครับ กลัวว่าขั้นตอนเยอะ เดี๋ยวให้เพิ่มไลน์เดี๋ยวให้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่มีขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้นะครับหรือมีมัดจงมัดจำไม่มีครับ เรา ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับคือโทรมา ท่านอยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้จบแต่ปลายทางมี50 บาทนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีแอปธนาคาร อันนี้คือเจ็ดกษัตริย์นาคราชเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับติดผิวไฟม่วงๆนะครับ อยู่ในซีลเดิมเนี่ยในพลาสติกเลี่ยมกันไว้ครับสวยเลยนะครับนี่ครับติดลุงเห็นไหมครับนี่ ด้านหลังเป็นบ่วงหน้าขบาดนะครับ สายโชคลาภ นะครับ หนุนนำวาสนาดวงให้เราแข็งนะครับท่านไหนดวงไม่ดีดวงตกก็จะช่วยหนุนนำฉุดดึงนะครับ อธิษฐานจิตโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนท่านเป็นพระที่มีความเมตตามากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างผมทำช่องมานี่ก็จำนวน ผมอยู่ในสายมาก็หลายปีแล้วเนาะก็ มีคน บูชาผ่านของผมจำนวนเยอะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับที่ให้ชมอันนี้เดี๋ยวมาดูปอกลูกปืนลงเขาเรียกว่าปอกลูกปืนโบราณนะครับ นี่สวยครับ บางคนกลัวว่าโทรมาบางคนแบบคอมเมนต์เนาะอย่างบางท่านคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับแต่ผมจะไม่ค่อยเห็นจะเห็นช้าเหมือนกันเถอะ โทรมาเลยนะครับโทรมาหรือไลน์มานะครับถ้าเก่ง ถ้าเกิดพอเป็นเนาะก็สามารถทักทายกันได้ในไลน์ในอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะส่งให้นะครับ ส่วนนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม แต่ว่าของเริ่มหายากนะครับนี่ได้เข้ามานะครับเป็น เดี๋ยวนี้สร้างแต่ปี2550 2561 นะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าเสมาเสืออมตะ นะครับรุ่นเสมาเสืออมตะอันนี้คือเนื้อชนวนหน้ากากอัลปาก้านะครับ นี่ครับนี่คือเนื้อชนวนหน้ากากอัลปาก้า นี่คือมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ นั่งขัดสมาธิ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็น เสือหัวขาดตัวที่6นะครับเขาเรียกว่าเสือล่าเหยื่อ หรือเสืออมตะนั่นเอง เป็นทรงเสมานะครับได้รับความนิยมมาก นะครับ นี่ครับมีโค้ดเพาะนะครับอยู่ตรงเสือนะครับแล้วก็มี number นะครับตรงนี้นี่ ชัดเจน สนใจทักเข้ามาครับนี่ เหรียญเดียวนะครับผม มีเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับ นี่คือเนื้อชนวนหน้ากากปากก้านะครับ ก็จะมีอย่างเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็มีเป็นเนื้อทองแดง ผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง อย่าง เสือบินครับเสือบิน2เสือบิน1แรงไปแล้วครับเสือบิน2ก็กำลังแรงตาม ทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อปอกลูกปืนนะครับนี่ เนื้อทองแดงก็ไม่แพงนะครับขอบคุณลูกค้าทาง101ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจรัส คุณชัยสิทธิ์ นะครับ คุณจรัสก็อยู่ตำบลนาโพเนาะคุณชัยสิทธิ์อยู่อำเภอทวัดบุรี ทวัดบุรีนี่ออกไปทางยโสธรนะฮะไปอีกนิดนึงก็จะเป็นอำเภอเสลภูมินะครับ นี่คือเสือบินนะครับเสือบิน ทองแดงลมดำ บูชาแบบนี้ก็ได้ตัวนี้อยู่ที่550 บาทนะครับ ส่วนท่านไหนโอนก็คือเราไม่ต้องเสียค่าบริการปลายทาง50 บาทเนาะ แต่สำหรับท่านที่บริการปลายทางเขาก็คงจะแบบว่า ก็คือสะดวกแบบนั้นเนาะสะดวกแบบนั้นก็คือแบบนั้นผมก็ยังไงก็ได้นะครับขอให้ลูกค้าบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรและรุ่นที่อยากได้เนาะ เราก็จัดส่งและรับประกันให้แท้นะครับ ของผมนี่คือแท้ 100% อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับ และคือสังเกตง่ายอย่างช่องผมเนี่ยจะเปิดคอมเมนต์ให้คอมเมนต์ทุกวิดีโอนะครับถ้าผมขายของเก๊นะ ผมโดนเละไปแล้วนะครับ ในคอมเมนต์นี่คงจะ โดนด่าโคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> คงจะโดนด่าเละครับอันนี้คือของแท้นะครับ ของแท้แน่นอน อันนี้ยังเหลือเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเนื้อทองแดง ลงยาขาว 2563 ชื่อรุ่นพยัคฆ์เจ้าสัว เหรียญเนื้อนี้นะครับลงยานี้สร้างเพียงแค่800นะครับ800เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วราคาก็อยู่ที่850 บาทด้วยนี่ครับ เขาลงยานะครับ สวยงามสีขาวบริสุทธิ์ นะครับ สีขาวบริสุทธิ์พยัคฆ์เจ้าสัว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับฝากกดติดตามด้วยท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่รับชมไม่บูชาไม่เป็นไรครับรับชมกันไปนะครับ แต่ระหว่างรับชมฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจ็ดกษัตริย์ก็นานๆเข้ามานะครับเพราะเนื้อทองแดงแพงกว่าเนื้อปอกลูกปืนนะครับเพราะว่าในลักษณะคนจะเก็บแบบผิวสวยอะผิวแบบ ยิ่งติดไฟทั้งเหรียญยิ่งแพง ยิ่งแพง นะครับ พันกว่าบาท นี่ครับ โค้ดทองแดงจะอยู่ข้างล่างนี่ครับโค้ดเนี่ย นี่ส่วน number ก็1008นะครับ นี่ครับ สวยครับเหรียญนี้ก็เลยเอามาลงให้เผื่อมีท่านไหนอยากบูชานะครับ ส่วนงานเลี่ยมนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าทางใต้ด้วยนะครับ ให้เลี่ยม นี่ครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าจัดส่งไปแล้วนะครับอันนี้คือ อีกตนหนึ่ง ยังไม่ได้ผ่านการเลี้ยงการบูชานะครับคือเขาเรียกว่าสมิงพยนต์ ท่านไหนที่ว่าเอาไปขึ้นหิ้งบูชาธรรมดาก็ได้นะครับหรือไม่เลี้ยงก็ได้ก็คือบอกท่านให้ท่านอยู่กับตนนะครับให้ท่านอยู่กับเรา คอยปกปักคุ้มครอง บุคคลในบ้านคุ้มครองสมาชิกในครอบครัวคุ้มครอง พื้นที่บริเวณบ้านไม่ให้มีสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งเขาเรียกว่าสัมภเวสีหรือสิ่งชั่วร้ายเข้ามานะครับท่านจะคอยจัดการให้นะครับสิ่งสมิงพยนต์ นี่ครับแรงครับ ครูเราแรงนะครับก็คือ ผมไม่กล้าเอาของเก๊อยู่แล้วเพราะว่ารับประกันให้แท้นะครับนี่คือมาจากวัดนะครับของเรา ผมไม่ได้หมายถึงช่องอื่นแต่เก๊นะครับก็มีแท้ด้วยนะครับก็ท่านไหนบูชาก็ เขาเรียกว่า ท่านก็ดูพิจารณาเอาเองนะครับ เนื้อปอกลูกปืนนี้ยกพานครูนะครับอันนี้ยกพานครู ผมไปยกเองนะครับก็เลยไปเลี่ยมเก็บไว้ ให้เป็นสีทองนะครับอันนี้คืองานเลเซอร์หน้ากากครับ สวยครับเนี่ยงานเขา เราก็จะเลือกร้านที่ค่อนข้างจะดีเลยครับอาจจะไม่ 100% เต็มแต่ของดีครับ นะครับ บอกลูกปืน ยกพานครูนะครับ ยกพานครู ก็ยังมี หลายๆอย่าง นะครับเผื่อท่านไหนที่อยากบูชาก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ทางนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ชี้แจงไปเบื้องต้นแล้วเนาะ ส่วนตัวผมชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับเก่ง ก็พอจะมีวัตถุมงคลในสายของหลวงพ่อนะครับต่อไปก็จะอาจจะเป็นของเกจิในขอนแก่นเนาะ ถ้ามี สมาชิกเพิ่มขึ้นเราก็จะพยายาม บูชาวัตถุมงคลต่างๆมาให้ได้รับชม นะครับ เสมาเสืออมตะนะครับนี่หน้ากากอัลปาก้าเนื้อชนวน ดูความสวยอีกทีหนึ่งนะครับจมูกชัดเจน ครับขอให้ชมนะครับ มีเป็นหน้ากากนะครับ ขอบนี่แบบนี้เลยนะครับ ขอบแบบนี้เลย เมื่อวานนี้ก็คือเดี๋ยวออกไปส่งให้นะครับอันนี้ก็อันนี้คือพูดตรงนี้ก็เก็บปลายทางนะครับ เขาโทรมาจาก เขาอยู่บางละมุงชลบุรีนะครับคุณ คงศักดิ์เนาะ เมื่อวาน ไลน์มาโทรมาเนาะว่าอยากได้5พยัคฆ์เขาว่า5พยัคฆ์ไปนะครับ มาจากทาง TikTok ก็เลยถ้ารับชมใน YouTube ผมจะอัปเดตประจำนะครับใน YouTube แต่ใน TikTok ก็แค่ลงให้พอได้รู้จักพอสังเขปนะครับ อันนี้ก็โทรมาเมื่อวานตอนประมาณทุ่มกว่าๆเนาะก็ถ้าทุ่มกว่านี่ก็จัดส่งไม่ได้ก็คือต้องเป็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เนาะ ก็อยากได้รุ่นไหนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ5พยัคฆ์นี่ อย่าง5พยัคฆ์นี่ ออกมาก็คือมีแต่ขยับไปนะครับ นี่ก็จะปี67แล้วนะครับอีกไม่กี่วันรุ่นนี้ก็คือออกปี64หนีปีไปเรื่อย นะครับการสร้างก็หนีปีปีจะลึกขึ้นราคาก็ขยับขึ้น ตอนผมทำวิดีโอแรกๆนะครับปีที่แล้วเนาะประมาณปีกว่าดิ เกือบ2ปีรุ่นนี้ อยู่ที่700 800 900 1,000นะครับ ตอนนั้นนะครับถ้าใครดูคลิปตอนนั้นจะซื้อตอนนี้ไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,550 บาทนะครับ เพราะของหมดผ่านปีไปเรื่อยของหมดหมดหมดทีนี้ผมถ้าผมไปรับมา 1,800 ผมก็ต้องมาขาย 2,000 นะผมก็ต้องขาย 2,000 ถ้ารับ 2,000 ก็ต้องขาย 2,300 2,400 2,200 2,300 2,400 เนาะ ประมาณนั้นเพราะว่าเราก็เป็นการลงทุน แต่ว่าเป็นวัตถุมงคลที่แท้นะครับ คนอื่นเราจัดส่งให้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็พอประมาณนะครับส่วนท่านไหนที่รับชมอยู่ขอบพระคุณมากนะครับย้อนดูวิดีโอเดิมๆหรือวิดีโอเก่าๆได้ นะครับแล้วโทรเข้ามาทักเข้ามานะครับ โทรเข้ามาทักเข้ามานะครับ อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้บริการโอนจะโอนก็ได้จัดส่งปลายทางก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสาธุ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อนกราบสวัสดีครั้งหนึ่งครับแอนแนนบ๊ายบาย